เย่เทียนเฉิน บทที่ 430 ลงมืออย่างเผด็จการพูดจาอย่างเผด็จการ การบ่มเพาะของเซี่ยวหยวนสูงกว่าเถียนปอกวง แต่เซี่ยวหยวนเป็นโจรชั่วมาหลายปีขนาดนี้ เพลงดาบว่องไวก็ใช้ได้อย่างชำนาญ มีเคล็ดวิชาชีพท่องฉายาโดดเดี่ยวใต้หล้า ยิ่งไปกว่านั้นยังถูกตามฆ่าทุกเวลา ประสบการณ์ในการต่อสู้จริงมากมายมหาศาล เคล็ดวิชาในด้านการหนีจะต้องสูงกว่าคนธรรมดาทั่วไปแน่นอน หลังจากที่เซี่ยวหยวนสู้กับเถียนปอกวงไปหลายกระบวนท่า เขาก็สัมผัสได้ว่าเคล็ดวิชากระบี่ของพรรคท่องกระบี่ของตนไม่เหมาะที่จะใช้คู่กับเคล็ดวิชาปราณกระบี่ เนื่องจากพลังอำนาจที่ใช้ออกมาแตกต่างกัน ในสายตาของคนอื่นอาจจะเรียกได้ว่าเป็นยอดฝีมือแล้ว แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าเถียนปอกวงที่มีระดับการบ่มเพาะอยู่ในระดับจอมราชันขั้นต้นเช่นเดียวกันก็ยังคงไม่มากพออีกอย่างลูกศิษย์ของพรรรกท่องกระบี่ไม่ได้ฝึกฝนเคล็ดวิชาปราณกระบี่ ถึงแม้เพลงกระบี่จะลึกล้ำแต่โดยปกติก็ไม่สามารถจับต้องได้ ต่อให้ใช้ร่วมกับกระบี่ที่รีดเร้นออกมาจากพลังภายในอันแข็งแกร่งก็ยังสูญเสียพลังภายในมากเกินไป ดังนั้นเพลงกระบี่ที่ใช้ออกไปจึงมีพลังอำนาจไม่ถึง1 ใน 10 ตอนนี้เซี่ยวหยวนเกิดความคิดที่จะฆ่าขึ้นมาแล้ว ต้องการฆ่าแม้กระทั่งเย่เทียนเฉินและตงฟางเมื่องอไปด้วยกันทั้งหมด และยังเป็นไปได้มากกว่าเถียนปอกวงจะรู้เรื่องราวของตน หากไม่ฆ่าคนปิดปากอาจถูกทำลายแผนการของตัวเองที่ปิดซ่อนอดทนมา 20 ปีเสแสร้งแกล้งทำมา 20 ปีในที่สุดตอนนี้ขาดอีกนิดเดียวก็จะได้เคล็ดวิชาปราณกระบี่มาแล้ว จะได้รับตำแหน่งหัวหน้าพรรคท่องกระบี่แล้ว แล้วเขาเซี่ยวหยวนก็จะชี้เป็นชี้ตายยุทธภพได้กลายเป็นหัวหน้าพรรคคนหนึ่งดังนั้นตอนนี้เขาเซี่ยวหยวนจะไม่ยอมให้มีข้อผิดพลาดใดๆหลังจากสู้กันไปหลายกระบวนท่าจึงใช้เพลงกระบี่มารอำมหิตออกมาโดยไม่คิดเสียดาย เพลงกระบี่ที่โหดเหี้ยมขนาดนี้ถูกเซี่ยวหยวนค้นพบที่ภูเขาด้านหลังของพรรคท่องกระบี่โดยบังเอิญ เขาถูกเพลงกระบี่ชุดนี้ดึงดูดไปในเวลาไม่นานในขณะที่ฝึกฝน เซี่ยวหยวนพบว่าเพลงกระบี่มารอำมหิตนี้ยิ่งฝึกไปถึงช่วงหลังก็ยิ่งมีความรู้สึกอยากจะฆ่าคนอย่างรุนแรง จนกระทั่งสุดท้ายถึงกับสูญเสียสติรับรู้ไปเล็กน้อยรู้จักแต่การฆ่าฟันต่อให้ค้นพบส่วนที่อันตรายของเพลงกระบี่ชุดนี้แล้วแต่กระบวนการมหัศจรรย์เหล่านั้นกระบวนท่าอันรุนแรงดุดันเหล่านั้นก็ยังทำให้เซี่ยวหยวนไม่อาจหยุดอดไม่ได้ที่จะฝึกฝนต่อไปทุกวันเมื่อถึงยามค่ำคืนเซี่ยวหยวนจะถือโอกาสที่ทุกคนหลับไหลแอบเข้าไปที่ภูเขาด้านหลังไปฝึกฝืนนอตามเพลงกระบี่ที่สลักอยู่บนกำแพงหินจนกระทั่งจดจำเพลงกระบี่ทั้งหมดเอาไว้ในใจได้แล้วเซี่ยวหยวนจึงทำลายกำแพงหินนั้นเสียโดยที่ไม่มีใครรู้ตัว หลายปีมานี้ทุกวันตอนกลางคืนเซี่ยวหยวนจะไปยังสถานที่ที่ไม่มีผู้คนเพื่อแอบฝึกฝนเพลงกระบี่ชุดนี้ เขารู้สึกได้ถึงความมหัศจรรย์ของมันเมื่อฟาดฟันกระบี่ออกไปปราณอำมหิตจะฟุ้งกระจายทั่วฟ้าลมปราณสังหารอันรุนแรงดุดันทำให้เขารู้สึกมีความสุขยากที่จะปฏิเสธดังนั้นเซี่ยวหยวนจึงฝึกฝนเพลงกระบี่มารอำมหิตไปจนถึงขอบเขตลึกล้ำสูงส่งทีละเล็กทีละน้อยมีเพียงกระบวนท่าสุดท้ายหลายกระบวนท่าที่ยังไม่เข้าใจและถึงแม้จะเป็นเช่นนี้เขาก็ร้ายกาจมากแล้วอย่างน้อยก็ร้ายกาจกว่าก่อนหน้านี้ที่ฝึกฝนแต่เพลงกระบี่ของพรรคท่องกระบี่และยังไม่ได้สืบทอดเคล็ดวิชาปราณกระบี่มาก ตุ้มตุ้มตุ้มเสียงหลายเสียงดังสนั่นเซี่ยวหยวนฟาดฟันประกายกระบี่ที่โหดเหี้ยมอำมหิตรุนแรงติดต่อกันหลายกระบวนท่าหากไม่ใช่เพราะวิชาเทพท่องโดดเดี่ยวใต้หล้าของเถียนปอกวงมีความเร็วระดับสูงเกรงว่าหากไม่ตายก็คงบาดเจ็บสาหัสไปแล้วประกายกระบี่ที่แฝงไปด้วยลมปราณอำมหิตฟาดฟันถูกก้อนหินและต้นไม้ใบหญ้าบนพื้นไม่เพียงแต่จะทำให้พวกมันสลายเป็นผุยผงทั้งยังทิ้งรอยประทับสีดำเอาไว้อีกด้วยล้วนเกิดจากการปนเปื้อนลมปราณอันโหดเหี้ยมนั้น เพลงกระบี่ที่แกใช้ไม่ใช่เพลงกระบี่ของพรรคท่องกระบี่ดูแล้วลูกศิษย์คนโตของพรรคท่องกระบี่อย่างแกคงทรยศอาจารย์ของตัวเองไปนานแล้ว เถียนปอกวงพูดอย่างเย็นชาคือเถียนปอกวงแกจะรู้มากเกินไปแล้วยังไงซะวันนี้แกก็ต้องตาย เซี่ยวหยวนตัดสินใจอย่างโหดเหี้ยมว่าจะต้องกำจัดคนทั้งสามที่อยู่ที่นี่ไปให้ได้รวมไปถึงเย่เทียนเฉินและตงฟางเมื่องอด้วยมีเพียงทำเช่นนี้แผนร้ายของตนถึงจะไม่ถูกเปิดโปงจะถอนหญ้าต้องกำจัดให้ถึงรากเพียงแต่พลังบ่มเพาะของเถียนปอกวงผู้นี้ไม่ต่ำต้อยเลยเมื่อรวมเข้ากับวิชาเทพท่องของเขาเรียกได้ว่ารับมือไม่ง่ายเลยจริงๆตอนนี้เซี่ยวหยวนเพิ่งจะรู้สึกว่าการที่โจรชั่วเถียนปอกวงคนนี้สามารถมีชีวิตอยู่ท่ามกลางการถูกไล่ฆ่ามาได้หลายสิบปีโดยไม่ตายนั่นเพราะมีความสามารถอยู่บ้างจริงๆไม่ใช่ชื่อเสียงจอมปลอม ฉั่วกระบี่หนึ่งโจมตีมาปราณกระบี่อันรุนแรงปกคลุมเถียนปอกวงโดยตรงเถียนปอกวงถอยหลังไปอย่างรวดเร็วเพียงแต่ในตอนที่เขาถอยหลังไป10 เมตรก็รู้สึกว่าด้านหลังถูกอะไรบางอย่างขวางเอาไว้ไม่สามารถขยับเท้าไปได้อีกในใจอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงทุกที่ล้วนฟุ้งกระจายไปด้วยลมปราณอันโหดเหี้ยมซึ่งมีเซี่ยวหยวนเป็นศูนย์กลางครอบคลุมขอบเขต 1,000 เมตรรอบๆโดยไม่รู้ตัวกักขังเซี่ยวหยวนและเถียนปอกวงอยู่ด้านใน ตุ้มจะหลบก็ไม่สามารถหลบได้เถียนปอกวงทำได้เพียงสะบัดดาบผ่าฟืนเข้ารับการโจมตี รู้สึกช้าว่าไปถึงขากรรไกรกระบี่นี้ถูกกดลงมาแต่กระทั่งเขามองไปยังมือขวาของตนที่กำดาบเอาไว้จึงค่อยพบว่ามือขวาของตนถูกทำให้สั่นสะท้านมีเลือดไหลออกมาในขณะที่เลือดสดๆไหลออกมานั้นเลือดยังไม่ทันหยดลงพื้นก็ถูกลมปราณอำมหิตที่ฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศกลืนกินพริบตาเดียวก็กลายเป็นหมอกสีดำทำให้รู้สึกหวาดกลัวจนตัวสั่นยิ่งไปกว่านั้นเถียนปอกวงเห็นว่าลมปราณอำมหิตกำลังแทรกเข้ามาที่บาดแผลพลันต้องขมวดคิ้วแน่นออกแรงที่มือขวาจนมือสั่นสะบัดลมปราณนั้นออกในขณะเดียวกันก็สกัดจุดชีพจรลมปราณเพื่อหยุดไม่ให้เลือดไหล เพลงกระบี่ที่โหดเหี้ยมขนาดนี้แกไปเรียนมาจากไหน เถียนปอกวองอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามคือแกไม่มีโอกาสได้รู้หรอกเพราะเดี๋ยวแกก็จะกลายเป็นคนตายแล้วคนตายไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องพวกนี้ กระบี่ที่ถูกกำอยู่ในมือขวาของเซี่ยวหยวนกลายเป็นสีดำทั้งหมดถูกลมปราณกลืนกินเข้าไปดวงตาทั้งสองของเขาแดงก่ำไอสังหารอัดแน่นทั่วร่างบริเวณคิ้วถึงกับมีรอยประทับสีดำเกิดขึ้นใบหน้าเริ่มดำคล้ำขึ้นมาลมปราณอำมหิตเช่นนี้มีความเป็นพิษสูงผลสะท้อนกลับรุนแรงถ้าใช้หลายครั้งนับว่าเป็นการฆ่าตัวตายแล้ว คิดไม่ถึงว่าเพื่อเคล็ดวิชาปราณกระบี่ของพรรคท่องกระบี่และตำแหน่งหัวหน้าพรรคแล้วแกจะกลายเป็นแบบนี้โดยไม่คิดเสียดาย เถียนปอกวงกล่าวเสียงเข้มไปตายซะ ฉัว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 เซี่ยวหยวนออกกระบวนท่าร่างกายพริ้วไหวราวภาพลวงตาคล้ายกับว่าฟาดฟันกระบี่มาจากสี่ทิศในเวลาเพียงชั่วพริบตาประกายกระบี่ที่แสดงออกมาล้วนมีลมปราณสีดำทะยานขึ้นฟ้ากรีดแทงอากาศจนส่งเสียงดังเปรียยะทำให้เถียนปอกวงตกตะลึงจนต้องถอยหลังไปสองก้าวคิดวิธีรับมือ เพลงดาบว่องไวของเขาร้ายกาจมากมีชื่อเสียงทางด้านความว่องไวรวดเร็วส่วนเคล็ดวิชาเทพท่องก็รวดเร็วประดุจสายฟ้าแต่คิดไม่ถึงว่าเซี่ยวหยวนจะฟาดฟันกระบี่ของตนออกมาจากสี่ทิศที่แตกต่างกันลมปราณอำมหิตที่ฟุ้งกระจายเต็มท้องฟ้าประหนึ่งครอบคลุมฟ้าดินอย่างไรอย่างนั้นมีอำนาจยิ่งใหญ่อยากหลบก็หลบไม่ได้ไม่ว่าเถียนปอกวงจะใช้เคล็ดวิชาเทพท่องหนีไปทางใดก็ต้องเจอกับกระบี่ที่โจมตีมา พี่ใหญ่เถียนระวังนี่คือเพลงกระบี่มารอำมหิตอยู่ที่เดิมอย่าขยับ ชั่วขณะนั้นเย่เทียนเฉินตะโกนบอกเถียนปอกวงในขณะเดียวกันก็พุ่งเข้าไปทางเถียนปอกวงและเซี่ยวหยวนอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ทะยานตัวเข้าไปมือทั้งสองของเย่เทียนเฉินก็ประสานกันเขารู้ว่าเถียนปอกวงเป็นผู้แข็งแกร่งทางด้านการต่อสู้แต่พลังการป้องกันกลับไม่ร้ายกาจอะไรมากนักการป้องกันของเขาส่วนใหญ่ล้วนอาศัยเคล็ดวิชาเทพท่องเพื่อการหลบหนีทำให้สามารถหลบเคล็ดวิชาสังหารอันแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ได้เพียงแต่ครั้งนี้กลับไม่มีที่ให้หนีทำได้เพียงเข้าปะทะตรงๆเพลงกระบี่ที่อำมหิตขนาดนี้เจือไปด้วยปราณกระบี่ที่มีลักษณะโหดเหี้ยมหากปะทะเข้าไปตรงๆก็ไม่แน่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตุ้ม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 เสียงสี่เสียงดังสนั่นพร้อมกันทำให้ฝุ่นดินกระจายไปทั่วฟ้าฝุ่นดินและเศษหินถูกโจมตีจนปลิวไปในอากาศถูกลมปราณสังหารอันโหดเหี้ยมอำมหิตของเซี่ยวหยวนกลืนกินพริบตาเดียวก็กลายเป็นฝุ่นผงในตอนที่เซี่ยวหยวนยกยิ้มโหดเหี้ยมที่มุมปากคิดว่าเถียนปอกวงถูกตนโจมตีจนกลายเป็นฝุ่นไปแล้วนั่นเองรอยยิ้มของเขายังไม่ทันได้ยิ้มออกมามากเท่าไหร่ก็ต้องหยุดลงกลายเป็นสีหน้าดุดันหาใดเปรียบดวงตาทั้งสองแดงก่ำใบหน้าดำเป็นหมึกดูแล้วราวกับปีศาจอย่างไรอย่างนั้นน่าหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ด้วยเพลงดาบว่องไวและเคล็ดวิชาเทพท่องของพี่ใหญ่เถียนและพลังการป้องกันที่แข็งแกร่งของฉันคนที่จะต้องตายอยู่ที่นี่ในวันนี้เกรงว่าจะต้องเป็นแกแล้วเซี่ยวหยวนเย่เทียนเฉินพูดด้วยรอยยิ้ม ตอนนี้เองพบว่าเย่เทียนเฉินนั่งอยู่บนก้อนอิฐสีทองอันใหญ่ก้อนหนึ่ง ใบหน้าประดับไปด้วยรอยยิ้มไร้พิษภัยมองไปยังเซี่ยวหยวนด้วยท่าทีสงบนิ่งเป็นอย่างมากประกายกระบี่และลมปราณอำมหิตอันมหาศาลจากทั่วทุกสารทิศของเซี่ยวหยวนถูกเย่เทียนเฉินขวางเอาไว้ไม่ได้ทำร้ายเถียนปอกวงก้อนอิฐสีทองก้อนใหญ่ทั้งสี่ก้อนห้องล้อมเถียนปอกวงเอาไว้นั่นก็คือเคล็ดวิชาพลังพิเศษโล่ทองคำของเย่เทียนเฉินนี่คือเคล็ดวิชาพลังพิเศษสายป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาในตอนนี้สามารถป้องกันปราณกระบี่อำมหิตจากสี่ทิศของเซี่ยวหยวนได้ด้วยดี แกเป็นผู้มีพลังพิเศษงั้นเหรอเซี่ยวหยวนมองไปยังเย่เทียนเฉินแล้วถามขึ้นอย่างแปลกใจ แกไม่มีโอกาสได้รู้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวแกจะกลายเป็นคนตายแล้วคนตายไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องพวกนี้ เย่เทียนเฉินพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยพลางยิ้มออกมา คำพูดเดียวกันแต่น้ำเสียงยังมั่นคงและเปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองยิ่งกว่าเซี่ยวหยวนก่อนหน้านี้เขาเพิ่งจะพูดแบบนี้กับเถียนปอกวงต่อมาก็ถูกเย่เทียนเฉินพูดตอบกลับเซี่ยวหยวนรู้สึกจุกที่อกโกรธจนปอดแทบระเบิดเดิมทีคิดว่าจะสามารถกำจัดคนทั้งสามนี้ได้ง่ายๆไหนเลยจะรู้ว่าจนกระทั่งตอนนี้ก็ยังฆ่าพวกเขาไม่ได้แม้แต่คนเดียวหากยังเสียเวลาเช่นนี้ต่อไปเมื่อยอดฝีมือในระดับผู้อาวุโสของพรรคตามมาถึงแล้วยังฆ่าพวกเถียนปอกวงทั้งสามคนไม่ได้ตอนนั้นเขาเซี่ยวหยวนก็คงไม่สามารถแก้ตัวได้แล้ว หลังจากที่เซี่ยวหยวนพบพวกเถียนปอกวงก็ให้ศิษย์น้องที่เหลือคนนั้นกลับไปรายงานที่พรรคท่องกระบี่ ส่วนเขาก็เชื่อมั่นในตัวเองเป็นอย่างมากจึงเตรียมฆ่าเถียนปอกวงอย่างยโสโอหัง ขอเพียงฆ่าเถียนปอกวงได้ไม่ว่าเขาจะแต่งเรื่องโกหกอะไรขึ้นมาคนในพรรคจะต้องเชื่อเขาแน่นอนเถียนปอกวงโหดเหี้ยมอำมหิตเช่นนี้เป็นโจรชั่วที่ทุกคนต้องการสังหารเซี่ยวหยวนไม่กังวลแม้แต่น้อยว่าเขาจะนำพาความยุ่งยากอะไรมาให้ตนเองทว่าหลังจากที่ได้เห็นเย่เทียนเฉินและตงฟางเมื่องอทั้งยังได้ยินว่าเถียนปอกวงรู้เรื่องของตนไม่น้อยเขาจึงรับรู้ได้ว่าเถียนปอกวงไม่ใช่การคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับตนเองแต่การคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือตงฟางเมื่องอกับเย่เทียนเฉินสองคนนี้จะอย่างไรก็ต้องฆ่าให้ได้ เดิมทีคิดว่าเถียนปอกวงเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่คนทั้งสามขอเพียงฆ่าเถียนปอกวงได้หากต้องการฆ่าเย่เทียนเฉินและตงฟางเมื่องอก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากคิดไม่ถึงว่าเย่เทียนเฉินที่ดูอายุน้อยขนาดนี้จะมีความสามารถถึงเพียงนี้นี่ทำให้เซี่ยวหยวนรู้สึกรับมือได้ยากหากต้องการฆ่าพวกเย่เทียนเฉินทั้งสามคนด้วยเวลาไม่นานดูเหมือนจะไม่ง่ายขนาดนั้นแล้ว งั้นเหรอฉันอยากจะรู้จริงๆแกที่มีพลังการต่อสู้ขนาดนี้ทั้งที่อายุยังน้อยแค่นี้มีชื่อว่าอะไร เย่เทียนเฉินกระโดดลงมาจากบนก้อนอิฐสีทองในชั่วพริบตาขณะที่เตรียมจะกล่าวนั้นเถียนปอกวงก็พุ่งออกไปคิดจะหยุดยั้งเขาตงฟางเมื่องอก็อยากพูดอะไรบางอย่างคิดไม่ถึงว่าเย่เทียนเฉินจะลงไปคลุกน้ำโคลนแบบนี้จะอย่างไรน้ำของพรรควรยุทธ์โบราณก็ลึกล้ำมียอดฝีมือมากมายเรียกได้ว่าพวกเขาเป็นกลุ่มคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกจะลำพองใจไม่ได้ ไหนเลยจะรู้ว่าเย่เทียนเฉินกลับสายหน้ายิ้มยิ้มใช้สายตาปฏิเสธความหวังดีของเถียนปอกวงและตงฟางเมื่องอเดิมทีเขาก็ไม่ใช่คนขี้ขลาดอะไรอยู่แล้วรีบเอ่ยออกไปด้วยเสียงอันดังว่าแกจำไว้ให้ดีฉันชื่อเย่เทียนเฉินสาบานเป็นพี่น้องกับเถียนปอกวงแล้วพักท่องกระบี่ของพวกแกล่วงเกินพี่ใหญ่ของฉันก็ถือว่าล่วงเกินฉันด้วยตอนนี้หากแกคิดจะขอโทษก็ไม่ทันแล้ว บทที่ 431 ไม่บ้าก็ไม่รอดเย่เทียนเฉินแกคือผู้มีพลังพิเศษถ้างั้นพวกศิษย์น้องรองเฉินฮุยก็เป็นแกที่ฆ่าสินะ เซี่ยวหยวนถามเสียงเย็นถูกต้องฉันเป็นคนฆ่าเองเย่เทียนเฉินตอบอย่างเรียบเฉยไอ้พวกไม่รู้จักที่ตายแกรู้หรือเปล่าว่าจุดจบที่มาล่วงเกินพักท่องกระบี่ของฉันคืออะไร เซี่ยวหยวนเห็นเย่เทียนเฉินมีท่าทางสงบนิ่งจืดงอดไม่ได้ที่จะกัดฟันพูดออกมา ไม่รู้สิฉันรู้แค่ว่าแกจะต้องตายอยู่ที่นี่ ตอนนี้เย่เทียนเฉินก็คิดอยากฆ่าขึ้นมาแล้วเซี่ยวหยวนคือลูกศิษย์คนโตของพรรคท่องกระบี่มีใจคอโหดเหี้ยมอำมหิตทั้งยังฉลาดลึกล้ำหากไม่จัดการเขาให้สิ้นชีพไปที่นี่เกรงว่าภายภาคหน้าคงนำพาความยุ่งยากมาให้เขาเถียนปอกวงและตงฟางเมื่องอไม่น้อยยิ่งไปกว่านั้นสำหรับคนถอยไร้ยางอายเช่นนี้เย่เทียนเฉินไม่เคยคิดจะออมมือกำจัดเซี่ยวหยวนแล้วก็นับว่ากำจัดอุปสรรคให้เถียนปอกวงด้วย เซี่ยวหยวนคือลูกศิษย์คนโตของพรรคท่องกระบี่ถ้าพูดถึงความรู้ความก็นับว่ากว้างขวางมาก ส่วนพลังการบ่มเพาะก็ไปถึงระดับนักรบจอมราชันขั้นกลางแล้ว ไม่กล่าวไม่ได้ว่าการบ่มเพาะของเขาสูงส่งลึกล้ำมากเทียบได้กับชิงเฉิงเยโว่และหลี่ชิวสุย ยิ่งไปกว่านั้นเซี่ยวหยวนก็เหมือนกับหลี่ชิวสุยเพื่อที่จะได้รับเคล็ดวิชาที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเพื่อที่จะเพิ่มพลังความสามารถของตนให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นถึงกับละทิ้งวรยุทธ์ของพรรคตนโดยไม่คิดเสียดายถึงขอขั้นทรยศอาจารย์ไปฝึกฝนเพลงกระบี่มารอำมหิตซึ่งเป็นวิชาอันโหดเหี้ยมเหมือนกับฝ่ามือสลายกระดูกตอนนี้เย่เทียนเฉินลงมือแล้วใช้เคล็ดวิชาพลังพิเศษอันแข็งแกร่งออกไปเซี่ยวหยวนจะคาดเดาไม่ได้เลยหรือว่าคนที่ฆ่าพวกเฉินฮุยก็คือเย่เทียนเฉิน เย่เทียนเฉินก้าวออกมาประกาศชื่อของตนด้วยเสียงอันดังโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย ยิ่งไปกว่านั้นยังท้าทายเซี่ยวหยวนอีกด้วยเดิมทีเขาก็ไม่ใช่คนที่ขี้ขลาดตาขาวอยู่แล้วเขารู้ถึงเจตนาดีของเถียนปอกวงอีกฝ่ายไม่อยากให้เขาเข้าไปพัวพันกับการต่อสู้ของพรรควรยุทธ์โบราณและไม่อยากให้เขาไปล่วงเกินพรรคท่องกระบี่จะอย่างไรพรรคท่องกระบี่ก็ไม่เหมือนกับกลุ่มอำนาจธรรมดาเหล่านั้นลึกล้ำไม่อาจคาดเดายิ่งกว่ามากหากพูดถึงความสามารถและการบ่มเพาะของเย่เทียนเฉินในตอนนี้ถ้าไปเจอกับยอดฝีมือเข้าคงยากจะรับมือจริงๆอาจจะมีอันตรายถึงชีวิต แต่เย่เทียนเฉินไม่ได้คิดแบบนั้นในเมื่อเขาสาบานเป็นพี่น้องกับเถียนปอกวงแล้วลูกผู้ชายพูดออกมาแล้วก็ต้องทำตามคำพูดจะปล่อยให้พี่ใหญ่เถียนรับทุกสิ่งทุกอย่างนี้ด้วยตัวคนเดียวได้อย่างไร หากทำเช่นนี้ยังนับว่าทั้งสองเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันอีกหรือ ยิ่งไปกว่านั้นนี่ก็ไม่ใช่นิสัยของเขาเย่เทียนเฉิน จากการคาดเดาของเย่เทียนเฉินถึงแม้พลังบ่มเพาะของเซี่ยวหยวนจะสูงส่งลึกล้ำจนไปถึงระดับนักรบจอมราชันขั้นกลางแล้ว ทอในหมู่คนที่อยู่ที่นี่นอกจากเถียนปอกวงและตงฟางเมื่องอที่มีพลังอยู่ในระดับนักรบจอมราชันขั้นต้นคนที่มีความสามารถต่ำต้อยที่สุดก็คงจะเป็นเขาอย่างไรก็ตามในฐานะที่เขาเป็นผู้มีพลังพิเศษจะอย่างไรก็ยังมีความแตกต่างจากผู้ฝึกฝนวรยุทธ์โบราณรวมกับที่เขาสามารถต่อสู้ข้ามขั้นได้ในช่วงเวลาสำคัญอีกทั้งยังมีเคล็ดวิชาพลังพิเศษที่แข็งแกร่งเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่พลังป้องกันและพลังโจมตีแข็งแกร่งเท่าเทียมกันหากพวกเขาสามคนต้องการฆ่าเซี่ยวหยวนก็คงไม่ใช่เรื่องยาก ฉั่วปราณกระบี่อำมหิตโจมตีเข้ามาเย่เทียนเฉินไม่ได้หลบแต่กระโดดขึ้นไปกลางอากาศมือขวากำแน่นมีพลังสายฟ้าเปล่งประกายลุกโชนโจมตีซัดหมัดออกไปปะทะกับปราณกระบี่อำมหิตนั้นโดยตรง ตุ้มเสียงหนึ่งดังสนั่นเย่เทียนเฉินที่อยู่กลางอากาศกระเด็นถอยหลังไปหลายเมตร อย่างไรก็ตามเมื่อพยุงร่างกายให้มั่นคงได้แล้วก็พุ่งทะยานเข้าหาเซี่ยวหยวนอย่างรวดเร็ว ทำให้เถียนปอกวงและตงฟางเมื่องอตกใจจนชะงักไปเย่เทียนเฉินมีพลังความสามารถอยู่ในขอบเขตผู้มีพลังพิเศษระดับจอมราชันขั้นสูงสุดเท่านั้นหากเปรียบเทียบกันแล้วก็เท่ากับขอบเขตนักรบราชันของผู้ฝึกยุทธถึงแม้จะอยู่ขั้นสูงสุดแต่จะอย่างไรก็ยังไม่สามารถข้ามระดับไปได้ยังมีความแตกต่างกันอยู่บ้างแต่เขาถึงกับสามารถเข้าต่อสู้กับปราณกระบี่อำมหิตที่เซี่ยวหยวนใช้ออกมาด้วยเพลงกระบี่มารอำมหิตได้ศักยภาพของคนคนนี้จะมหาศาลเกินไปแล้วลึกล้ำไม่อาจคาดเดา เซี่ยวหยวนเองก็ชะงักไปพลางขมวดคิ้วถึงแม้เขาจะเป็นยอดฝีมือที่อยู่ในระดับนักรบจอมราชันขั้นกลาง แต่ปีนี้ก็อายุ 40 ปีแล้วแน่นอนว่าในพรรควรยุทธ์โบราณ การจะมีชีวิตอยู่ถึง 100 ปีไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไร แต่ก็ไม่นับว่าเป็นคนหนุ่มอายุน้อยแล้วหากพูดถึงชิงเฉิงเยโว่ เขาก็สามารถสู้กับชิงเฉิงเยโว่ได้แน่นอนแต่เขาอายุ 40 ปีและชิงเฉิงเยโว่เพิ่งจะอายุ 20 ปีนี่ไม่ใช่อะไรที่จะเทียบกันได้ดังนั้นชิงเฉิงเยโว่จึงถูกเรียกขานว่าเป็นอัจฉริยะทางด้านการฝึกยุทธที่หาได้ยากในรอบ 100 ปีส่วนเย่เทียนเฉินก็เพิ่งจะอายุ 20 ปีถึงกับสามารถสู้กับปราณกระบี่มารอำมหิตของเขาได้นี่ถ้าปล่อยให้เขาเติบโตอีกไม่กี่ปีเซี่ยวหยวนก็คงตกอยู่ในฐานะเป็นรองเมื่อคิดถึงตรงนี้เซี่ยวหยวนก็มองไปยังเย่เทียนเฉินอย่างดุดันมือขวากำกระบี่มือซ้ายแผ่เป็นฝ่ามือกลางฝ่ามือมีควันสีดำพุ่งออกมาช้าๆ เย่เทียนเฉินเป็นคนที่ทำอะไรเด็ดขาดในเมื่อตัดสินใจแล้วว่าจะฆ่าเซี่ยวหยวนถ้างั้นเขาก็จะไม่ยั้งมือเขาไม่สนใจว่าขอบเขตการบ่มเพาะของตนจะสู้เซี่ยวหยวนไม่ได้อย่างไรก็จะลงมือเต็มที่ด้วยจิตใจเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ทำให้เซี่ยวหยวนรู้สึกสั่นสะท้านชายหนุ่มคนนี้มีศักยภาพไร้ขีดจำกัดยิ่งไปกว่านั้นยังมีจิตใจเด็ดเดี่ยวหากปล่อยให้เขาเติบโตได้จริงๆผลลัพธ์ย่อมไม่อาจคาดเดาอย่างน้อยหากพูดถึงสถานการณ์ในตอนนี้ก็ไม่ดีกับตนแน่นอน หมัดอัศนีสวรรค์ฝ่ามือมารอำมหิตตุ้มพลังแพร่กระจายไปทั่วทั้งสี่ทิศเย่เทียนเฉินและเซี่ยวหยวนปะทะกันทำให้อากาศรอบๆสั่นสะท้านจนสลายไปเซี่ยวหยวนตกใจจนหน้าถอดสีเขาถึงกับรู้สึกว่าข้อมือของตนชาวาบในเพลงกระบี่มารอำมหิตมีบันทึกฝ่ามือมารอำมหิตเอาไว้ด้วยนี่ล้วนเป็นเคล็ดวิชาสายมารที่ยอดเยี่ยมพลังในการฆ่าฟันรุนแรงหาใดเปรียบมิฉะนั้นคงไม่ถูกปิดผนึกเอาไว้ที่ภูเขาด้านหลังของพักท่องกระบี่โดยไม่เปิดเผยสู่โลกภายนอกมาตลอดแต่ทั้งที่เย่เทียนเฉินมีพลังบ่มเพาะต่ำต้อยกว่าตนทำไมถึงเข้าปะทะได้ ยักษ์เย่เทียนเฉินตะโกนเสียงดังทั่วทั้งร่างมีพลังการต่อสู้ไหลเวียนบรรยากาศเผด็จการอันแข็งแกร่งพุ่งทะยานออกมาจากในร่างสายฟ้าบนหมัดทั้งสองส่งเสียงดังเปรี้ยงปร้างราวกับเขาเป็นเทพสายฟ้าอย่างไรอย่างนั้นเพียงพริบตาเดียวก็ซัดออกไปแล้ว237หมัดแต่ละหมัดโจมตีไปยังเซี่ยวหยวนด้วยพลังที่แข็งแกร่งที่สุด ใครก็คิดไม่ถึงว่าในตอนนี้เย่เทียนเฉินจะสู้กับเซี่ยวหยวนในสภาวะที่มีพลังบ่มเพาะต่ำกว่าโดยไม่ตกเป็นรองแม้แต่น้อยเถียนปอกวงกับตงฟางเมื่องอที่คิดจะเข้าไปช่วยล้วนตื่นตะลึงจนยืนนิ่งอยู่บริเวณไม่ไกลจ้องมองภาพนี้อย่างนิ่งงันราวกับต้องการจะเห็นว่าศักยภาพของเย่เทียนเฉินจะมากมายขนาดไหนกันแน่เขาถึงกับสู้เซี่ยวหยวนได้นับว่าความสามารถในการบ่มเพาะไม่ด้อยไปกว่าเถียนปอกวงเลยดังนั้นเถียนปอกวงและตงฟางเมื่องอจึงรู้สึกแปลกใจกับความสามารถของเย่เทียนเฉินที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน เซี่ยวหยวนสกัดกั้นหมัดของเย่เทียนเฉินไปพลางหาวิธีการทำลายไปพลาง ใบหน้าเปลี่ยนไปโหดเหี้ยมน่าหวาดกลัวหาใดเปรียบคิดในใจว่าเขาเซี่ยวหยวนมีพลังบ่มเพาะอยู่ในระดับนักรบจอมราชันขั้นกลาง สูงกว่าทั้งสามคนที่อยู่ที่นี่หากต้องการฆ่าคนทั้งสามก็ง่ายดายเหมือนฆ่าไก่ฆ่าหมาไหนเลยจะรู้ว่าฝีมือของทั้งสามจะห่างจากจินตนาการของเขาไปมากเถียนปอกวงสามารถสู้กับเขาได้ก็ช่างเถอะจะอย่างไรพลังบ่มเพาะของเถียนปอกวงก็ด้อยกว่าเขาไม่เท่าไหร่ยิ่งไปกว่านั้นเพลงดาบว่องไวและเคล็ดวิชาเทพท่องก็ร้ายกาจมากแต่ตอนนี้เย่เทียนเฉินที่เพิ่งจะอายุไม่ถึง20ปีพลังบ่มเพาะยังต่ำกว่าเขาอยู่2ขอบเขตถึงกับต่อสู้กับตนได้โดยไม่ตกเป็นรองแม้แต่น้อยเซี่ยวหยวนรู้สึกโมโหจนแทบจะกระอักเลือดจริงๆให้ลูกเต่าไปตายซะเซี่ยวหยวนตะโกนทันใดนั่นเองมือทั้งสองกำไปยังปราณกระบี่อำมหิตสีดำที่พุ่งทะยานขึ้นฟ้าฟาดฟันกระบี่ไปทางเย่เทียนเฉิน เย่เทียนเฉินที่เพิ่งจะโจมตีออกไป200กว่าหมัดสัมผัสได้ว่าพลังในร่างกายของตัวเองไม่ได้ว่างเปล่าพลันรู้สึกยินดีอยู่ในใจ ไม่ผิดจากที่เขาคาดการฝึกฝนคัมภีร์ดรุณีหยกแม้จะไม่ได้เพิ่มพลังความสามารถดั้งเดิมของเขา แต่กลับทำให้พลังของเขามั่นคงขึ้นมากนี่ยังแข็งแกร่งยิ่งกว่าการทะลวงขอบเขตความสามารถเสียอีกถามหน่อยเถอะพลังการต่อสู้ของคนคนหนึ่งต่อให้แข็งแกร่งขนาดไหนก็จะต้องมีเวลาที่ว่างเปล่าและเหือดแห้งแต่ตอนนี้เย่เทียนเฉินใช้หมัดอัศนีสวรรค์ไป200กว่าหมัดในพริบตาเดียวแต่ละหมัดยังคละเคล้าไปด้วยพลังที่แข็งแกร่งที่สุดแต่กลับไม่รู้สึกกว่าถึงการเหือดแห้งและว่างเปล่าของพลังในร่างกายแม้แต่น้อยนี่เป็นความน่าหวาดกลัวระดับไหนกัน กับสถานการณ์ในตอนนี้เย่เทียนเฉินก็เคยคิดมาก่อนแล้วเป็นไปได้มากว่าเมื่อฝึกฝนร่วมกับตงฟางเมื่องอด้วยคัมภีร์ดรุณีหยกกว้างขวางลึกล้ำมีพลังฟ้าดินที่บริสุทธิ์ที่สุดเช่นนั้นเมื่อผสานรวมกับพลังพิเศษในร่างกายของเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมีความเป็นไปได้เพียงเช่นนี้เท่านั้น ความจริงสิ่งที่ทุกคนไม่รู้ก็คือการที่เย่เทียนเฉินสามารถระเบิดพลังให้เพิ่มขึ้นในพริบตาจนสามารถสู้กับเซี่ยวหยวนที่พลังสูงกว่าเขาอยู่2ระดับได้นั้นเป็นเพราะเขาได้กระตุ้นพลังการต่อสู้ข้ามขั้นออกมาแล้วแต่ละครั้งที่เกิดขึ้นก็จะสัมผัสถึงขอบเขตนี้ได้เพียงแต่เขายังไม่สามารถควบคุมมันได้อย่างสมบูรณ์ดังนั้นจึงพุ่งเข้าไปหาเซี่ยวหยวนโดยไม่สนใจอะไรและต่อสู้กับเขาอย่างรุนแรงยิ่งไปกว่านั้นในใจของเย่เทียนเฉินคิดว่านี่เป็นการวางแผนที่อันตรายมากหากพ่ายแพ้ก็อาจจะตายได้อาจถูกเซี่ยวหยวนฆ่าตาย ฟู่นั่นคือความรู้สึกราวกับอากาศถูกเผาไหม้ควันสีดำพุ่งออกมาดูแล้วน่าหวาดกลัวเป็นอย่างมากกระบี่นี้ของเซี่ยวหยวนฟาดฟันออกไปด้วยพลังที่รุนแรงที่สุดของเพลงกระบี่มารอำมหิตเขาคิดไม่ถึงว่าจะได้ใช้กับเย่เทียนเฉินมองว่าเป็นความอัปยศอย่างหนึ่งในขณะเดียวกันก็ปักกระบี่ลงพื้นด้วยท่าทีมั่นใจเป็นอย่างมากรอดูเย่เทียนเฉินถูกปอปราณอำมหิตฉีกขาดจนกลายเป็นฝนเลือด ปราณกระบี่อำมหิตที่เซี่ยวหยวนฟาดฟันออกไปกลายเป็นงูตัวเขื่องสีดำอ้าปากกว้างมุ่งกลืนกินไปทางเย่เทียนเฉินด้วยความเร็วสูงทั้งรุนแรงและเผด็จการอย่างยิ่งทุกที่ที่มันผ่านไปล้วนไร้ซึ่งสรรพสิ่งไอมันเช่นนั้นทำให้จิตวิญญาณของผู้คนรับรู้ได้อย่างชัดเจนจนกระทั่งมีความรู้สึกว่าแม้แต่วิญญาณของมนุษย์ก็จะถูกกลืนกินไปด้วยน่ากลัวยิ่งกว่าความตายมากนัก ไอ้น้องชายเย่เทียนเฉินเถียนปอกวงและตงฟางเมื่องอตื่นตะลึงจนหน้าถอดสีเตรียมตัวจะลงมือช่วยเหลือเย่เทียนเฉินพวกเขาต่างก็เป็นยอดฝีมือย่อมมองออกว่าคราวนี้เซี่ยวหยวนลงมือเต็มที่งูตัวใหญ่สีดำนั้นเกิดจากลมปราณอำมหิตกำเนิดจากลมปราณสร้างเป็นรูปลักษณ์ออกมานี่มันน่าหวาดกลัวระดับไหนกันเกรงว่าถ้าถูกกลืนเข้าไปกระทั่งกระดูกก็คงไม่เหลือไหนเลยจะยังมีชีวิตอยู่อีกไม่แน่ว่ากระทั่งวิญญาณก็อาจจะถูกกักขังไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้ชั่วกาล ไม่ต้องเข้ามาฉันมีวิธีในขณะที่พูดเย่เทียนเฉินที่อยู่กลางอากาศก็ซัดฝ่ามือโจมตีไปยังเถียนปอกวงและตงฟางเมื่องอพลันปรากฏกำแพงหนาเบื้องหน้าพวกเขาสองคนสูงถึงหลายสิบจ้างงอหนากว่า10 เมตรขวางเถียนปอกวงและตงฟางเมื่องอเอาไว้นี่คือกำแพงพสุธาซึ่งเป็นเคล็ดวิชาพลังพิเศษสายดินของเย่เทียนเฉินเขาไม่อยากให้เถียนปอกวงและตงฟางเมื่องอมีอันตรายในขณะเดียวกันก็ต้องการทำแผนเสี่ยงอันตรายของตนให้เป็นจริง ไอ้คนไม่รู้จักที่ตายแกจะต้องถูกกินจนไม่เหลือเลือดแม้แต่หยดเดียว เซี่ยวหยวนมองไปในอากาศอย่างดุดันมุมปากเผยรอยยิ้มโหดเหี้ยมทั้งยังยโสไม่เห็นหัวผู้ใด ถ้าไม่บ้าก็ไม่รอดชีวิตเย่เทียนเฉินตะโกนเสียงดังถึงกับกางแขนกางขาพุ่งเข้าหางูตัวใหญ่สีดำที่ก่อกำเนิดมาจากพลังลมปราณอำมหิตอันแข็งแกร่งโดยไม่ได้ป้องกันและขัดขวางพริบตาเดียวก็พุ่งเข้าไปในปากของมันเรียกได้ว่าโยนตัวเองลงแหอย่างสิ้นเชิง